สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ณดาก็จะไปเรียนว่ายน้ำนะคะ ตอนนี้นะคะพี่ณดาก็อยู่บนรถค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ
Wow.
นี่ค่ะทุกคนนี่ก็คืออุปกรณ์ที่จะมาว่ายน้ำนะคะ อุ้ยแว่นตาดำน้ำแล้วก็ มีอะไรอีกมีหมวกว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มี นี่แล้วก็มีเสื้อค่ะเป็นชุดว่ายน้ำนะคะ แล้วก็จะมีสบู่ฆ่าเชื้อได้ต่อเอาไปอาบน้ำ นี่ก็จะเป็นผ้าขนหนูนะคะผ้าขนหนูสีขาวกับแป้ง ทำไมไม่มีครีมอ่ะ โอเค ทุกคนอาจจะไม่รู้ใช่ไหมว่าพี่ณดาเนี่ยไปเรียนว่ายน้ำที่ไหนพี่ณดาจะไปเรียนที่เดอะมอลล์ พี่ณดาจะไปเรียนเดอะมอลล์นะคะ ตอนนี้ถึงยัง ไม่ถึงเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนพี่ณดาจะให้ทุกคนดูบรรยากาศภายนอกก่อนนะคะ ทุกคนคะเราตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่าเรา ไม่เคยว่ายน้ำเป็นเลยแต่วันนี้เราจะว่ายเป็นแล้วนะคะใครว่ายน้ำเป็นหรือใครว่ายน้ำไม่เป็นก็คอมเมนต์มาบอกพี่ณดาด้วยนะคะ ใกล้ถึงยังคะ
ยังเลยค่ะ
เพื่อนๆค่ะเดี๋ยวไปเจอกัน ที่เดอะมอลล์นะคะ
พี่ณดาถึงแล้วค่ะ มาเลย เยอะค่ะ ไป ไปเรียนกัน ไป เราเข้าทางนี้ก่อน ตอนนี้พี่ณดาต้องรอตรวจ ATK ก่อนเข้านะคะ โอเคเอาไปนั่งรอตรงนี้กันค่ะ ทางเข้า ATK ไปนั่งรอนะคะ ใช่ค่ะ นั่งรอตรงนี้ฮะ ตรงนี้เหรอ ของ Nada เหรออันนี้ ใช่ค่ะของหนู ใช่ค่ะอันนี้แหละ ใช่มีแบบให้เขาแหย่หรือว่าจะเอาบนน้ำลาย
เข้ามาเลยครับ
มาแล้วอาตัว ทำนะลูกทำนะ บัตรอันบัตรเอาไว้ใช่ไหม มีสวนน้ำด้วยเหรออันนี้สระโอลิมปิกอันนี้สวนน้ำ
เดียวมันเดียวเดียวเดียวตรงไหนเอ่ย
พี่ได้ดาวตรวจ ATK ยังไม่ขึ้นเลย
เฮ้ยแม่มันผ่านตัวทีไปแล้ว
ผ่านตัวไหนไปละ
ผ่านตัวที หนูไม่ติดแน่เลยอ่ะ
Wow.
อ๋อมันไม่ติดอยู่แล้ว มันไม่ขึ้นสักขีดเลยเหรอ
ขึ้นแล้วขีดเดียว โอเคขึ้นเต็มแล้วน้องครู วิ่ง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 ค่ะ เพื่อนๆกำลังเรียนอยู่ ไปเปลี่ยนที่ไหน ไหนคะ ค่ะแต่งตัวแล้วเราไปว่ายน้ำกันเลย ไปเลยค่ะ ดู คุณครูรอแล้วมั้ง นั่นแหละคุณครูรอแล้วไปเลย เดินไปเลย ไปค่ะ ทุกคนพี่เนดาขอตัวไปว่ายน้ำกันนะคะบ๊ายบาย ทำไมเหรอคะ
หนูเล่นได้ไหมอ่ะ
เล่นได้ค่ะ เล่นที่ไหนคะ อ๋อไม่ได้เขายังไม่เปิดลูก
ทุกคนคะตอนนี้นะคะพี่ณดาก็ไปเรียนว่ายน้ำเสร็จแล้วนะคะ
กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะกลับมาถึงบ้านเรียบร้อย
ไหนไหนลองเล่าให้ทุกคนฟังสิคะว่าเป็นยังไงบ้างสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะสนุกที่สุดเลย แค่นี้ค่ะ
แค่นี้ อยากไปอีกไหมคะ
อยาก
อยากไปอีกไหมคะพรุ่งนี้ไปอีกไหมคะ
ไปค่ะทุกคนคะพี่ณดาเนี่ยหายใจใต้น้ำได้แล้วนะ
เฮ้ยสุดยอดเลยค่ะเก่งมากๆเลยเพราะว่า คุณครู สอนดีมากเลยใช่ไหมคะแล้วก็ใจดีมากด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพี่ณดาไปอีกรอบหนึ่งค่ะ
แล้วก็ไปเล่นแล้วก็อันนี้เนี่ย
แล้วก็อะไรคะ
ไม่ได้ไปเรียนแล้วนะถ้าว่ายเป็นแล้วอะไปเล่นเฉยๆ
อ๋อไปเล่นน้ำได้ค่ะโอเค
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ณดาก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
โอ้มารยาทงาม